สวัสดีครับชาว YouTube ครับ วันนี้เราไปสอนนอกสถานที่อีกแล้วครับ วันนี้เป็นลูกสุนัขพันธุ์ชิบะเหมือนเดิมครับ เคสของลูกชิบะนะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ ความเป็นชิบะนะครับ ก็จะมีความใจกล้า ถ้าเราลองดุเขาหลาย ๆ ตัวเลยครับ จะสู้เจ้าของครับพอสู้ไปสู้มาใช่ไหมครับ ถ้าเขาเกิดเริ่มมีความสนุกในการสู้ครับเขาก็จะเหมือนกับเห่าเวลาจะตีใช่ไหมครับเขาเหมือนเล่นแล้วก็พยายามกัดมือ ครั้งที่เขาทำอย่างนี้ครับเขาจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในทางที่ผิดๆนิดนึงครับก็คือเขาจะเริ่มสู้เรานั่นเอง เขาจะเริ่มกลัวเราน้อยลง แล้วเขาจะมองเราอ่อนแอครับ วันนี้เราไปหาจุดกึ่งกลางให้ลูกชิบะตัวนี้กับเจ้าของนะครับ ว่าเราจะอยู่กับเขายังไง สื่อสารกับเขายังไง และควบคุม control เขายังไงครับ พร้อมหรือยังครับ แล้วเราไปพร้อมกันเลยครับ Let's go
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
มันจะมีแงบมันจะมีหลายเวอร์ชันเนาะเดินมาแงบหรือเรานั่งอยู่แล้วก็แงบก็ไปหรือว่าแงบแล้วก็แบบจ้ำจี้จ้ำไชคือฉันจะเอาจะเอาจะเอา
คือสมมติต้องนั่งใช่ไหม
เหมือนชึบ snap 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 คุณ reaction คืออะไรถ้าไม่เจ็บก็คือไม่ว่ามันหรือทำยังไงมันงงมัน stun หรือมันหยุดไปแป๊บนึงแล้วก็มาใหม่ น้องหมาเห็นภาพที่เราแข็งแรงไหม
อืม
ผมสนใจวิธีคิดมัน เราจะหาจุดกึ่งกลางเพื่อฝึกมันยังไง ดมทะลุเลย ธรรมดาเขาวิ่งเล่นอยู่ในนี้หรือว่าเขาใส่จริงๆไหมครับหรือว่าเฉพาะตอนที่เราอนุญาตเท่านั้น
ในนี้เหรอครับก็อยู่เรื่อยๆครับก็เวลาผมอยู่ห้องนี้ก็จะพามาด้วย
ใช่ใช่ อุ้ย มีงับกางเกงเว้ยก็แกมาอยู่ในที่ของฉันแล้วแกไม่ยอมให้ฉันเสียสวยให้ฉันสำรวจเหรอ
ใช่ แต่อันเนี้ยถือว่าเล่นเบาแล้วปกติมันจะแบบเงียบ
งับแรงกว่านี้เหรอ
เงียบกว่านี้
เสื้อเป็นรูนะคะ
ดึงมันดมไม่เลิกเลยเว้ยแต่อย่างนี้นะยังไม่ฉี่ใส่กาว ผมจะดูการตอบรับของเขาดูที่มันคิดเป็นไหมถ้าให้ถามถ้าให้ผมรู้สึกแบบเก่งมาก
อืม
หูสามเหลี่ยมเห็นไหม
อืม
confident นะ
ครับ
แล้วก็ทวงด้วย
ใช่
แสดงว่าคุณอ่ะเอ้ยคุณอ่ะฝึกจริงคุณอ่ะฝึกกันจริงแต่ว่าจังหวะคุณคล่อมพอจังหวะคล่อมเสร็จปุ๊บเกิดอะไรรู้ขึ้นรู้ไหมมันกลายเป็นว่ามันทวงเพราะมันที่มันแงบ
อื
เออ
ม
เห็นว่าหูสามเหลี่ยม confident ไปแล้วเหมือนรู้มากอ่ะเหมือนเราหรือ
อืม ใช่รู้เยอะ
รู้มาก
เหมือนเราพยายามฝึกครับอย่างจริงจังแหละแต่มันกลายเป็นหมารู้มาก
อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ยหู
หลายครั้งรู้ว่ารู้มาก
เก่งมาก เนี่ยผมไม่รู้เลยกลับกันนะออกมาหูรู้แต่พออยู่อย่างนี้หูอย่างนี้เหมือนพอโดนสั่ง
ใช่ ใช่ ตั้งใช่
obedient ปุ๊บเหมือนกับว่ามันรู้ว่าเดี๋ยวมันต้องทำอะไรแล้วไปอีกล็อกหนึ่งคือกลายว่าตัวมันแสดงออกมาแล้วมันเหมือนอีกล็อกหนึ่งแล้วตอนนี้เราเห็นเขาเกาเกาคือการเครียดนะครับถามว่าทำไมมันเครียดเพราะว่าผมเป็นคนแปลกหน้าเหมือนกับทำไมอยู่ๆผมสวมบทบาทคล้ายๆกับที่เจ้าของทำเดี๋ยวต้องบังคับลองดูเดี๋ยวลองบังคับมันสัก10
อืม อืม อืม
นาทีครับดูว่ามันจะมีอาการผ่อนคลาย เก่งไหม เก่งมาก เก่งมาก good boy นี่เนี่ย เก่งมาก good boy หูอยากจะตัดหูทิ้งจริงๆเลย อยากจะตัดหูทิ้งจริงๆเลยเนี่ยอ่ะแล้วเนี่ยกัดเลียทับทิมคือการข่มถ้าจะเห็นนะครับเขาดุนมือผมแล้วก็เลีย
ครับ อ่าอ่าฮะ
เลียถ้ารู้ว่าเราไม่เข้าใจจังหวะครับเราจะเข้าใจว่าอ้อนแต่ถ้าจังหวะกล้า
อืม
touching ผมโดยที่ผมยังไม่ได้มินเลียนะครับอย่างเงี้ยลุกผมอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยแล้วมุดผมแค่เรียกชื่อหรือแค่เล่นกับเขาครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเขา control ผมได้
อืม
เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราจะทำอะไรกับน้องหมาครับให้เราใจเย็นๆแล้วก็ทิ้งจังหวะ เก่งมากเนี่ยถ้าผมเลี่ยงนะแล้วผมเกาได้
เนี่ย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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็จะเริ่มใส่ครับเพราะตอนนี้มันอย่างที่บอกคือเขาอ่ะมี
ครับ
น้
ขอบคุณครับเขามีภาพจำที่มั่วๆคำว่ามั่วๆคือไม่ได้บอกเจ้าสอนสอนมั่วนะไม่เกี่ยวนะ
เออ เออ
คือคำว่ามั่วคือเหมือนกับว่าเราพยายามทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วจังหวะมันคล่อมกับความรู้สึกเขาผมสนใจว่าวิธีคิดอ่ะเขาคิดตามที่เราวางแผนทันไหมนะ เก่งมาก เวลาเรานั่งโทษนะครับอยากรู้ว่าเวลาเรานั่งแถวเนี้ยมันจะโดดขึ้นตามเราไหม โดดขึ้นไปบนเบาะเราไหมหรือว่ามันไม่ก
ไม่
ำไม่
ล้า
จะ
กระโดดขึ้นหรอก
มีแค่ปีนปีนเขี่ย
เหมือนอย่างเงี้ย
เขา
ๆกระโดด
กล้าโดดจำขึ้นไปไหม
กล้าค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ทำ
แต่ว่าเขาไม่
รู้มากนอนรอเลยเก่งมาก อีนี่ แต่นี่ก็ได้เยอะนี่ แล้วทำไมเราต้องมีที่ข้อปากครับ
อ๋อมีช่วงหนึ่งมันงับมากเลยครับ
แล้วทำไมไม่รับดีๆเลยให้มันหลบทำไมอ่ะ เก่งมาก เก่งมาก แต่ธรรมดาเขาก็จับตัวเขาไม่ค่อยมีปัญหา เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรจำงำงำงำเหรอ
งับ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 ใช่
อะไรวะ ผมก็งงผมลืมมองผมว่าเสียงอะไรวะ
นั่นแหละมันจะเป็นชอบเป็นอย่างเงี้ยครับ
นี่เห็นอาการเกาเลียเท้าไหม
อ่า
เลียเท้าเลียเพศคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวก
อืม
มันเลียก็ต่อเมื่อมันรู้สึกว่ามันต้อง follow ผม
อ่า
เอ้ยอันนี้ผมรู้สึกมันติดนิสัยนะ
อ่า
มันเหมือนมันติดนิสัยทันเนาะ
ใช่มันเป็นพยายามจะ
เออไม่รู้จะห
เออ
เพราะหมาไม่มีทำอย่างนี้
า
ใช่ก็งงก็ตั้งแต่เลี้ยงหมามาก็ไม่เคยมีตัวไหนมัน
ไม่มี
ถามที่ฟาร์มอะค่ะฟาร์มเขาบอกว่าบางตัวของ
เป็นอย่างนี้
เป็นไหมใช่ไหม
เขา
เป็น
แสดงว่าเป็นพันธุกรรมกันมา
เป็นค่ะ แล้วก็บางตัวก็คือเหมือนโต
หาย
ก็หายแต่ว่าคือก็ถามเขาไงคะเพราะบางครั้งอะมันไม่ได้โชว์การก้าวร้าวหรือนิสัยไม่ดีใช่
อืม
ผมว่ามันอาจจะมีอาการเครียดพอเครียดปุ๊บเหมือนกับว่า control ไม่ได้มันเหมือนกับแสดงออกมา
อืม
มาเร็ว นั่ง เก่งมาก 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 ดูดิมีงับงับอีกไหม eye contact มาแล้วเนี่ยแต่หูไปไหนอ่ะ แต่หูเธอไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คืออาการเครียดใช่ไหมลูกเครียดแบบหนึ่งเหรอของหนูเหรอ
เออเออ
เออ ทำไมอ่ะ eye contact มาแล้วหูหนูไปไหนลูกมาอีกแล้วไอ้หูหายเนี่ย
นะครับ หูตั้งก็ตั้งตลอดเลย
มันตั้งสามเหลี่ยมอย่างนี้มันไม่ อ่ะเฮ้ยทำอีกแล้วทำอีกแล้วทำอีกแล้ว มันเครียดเหรอสงสัยว่ะ
อืม
ขออีกทีนะครับขออนุญาต
โอเคค่ะ
ครับ
นั่งนะครับ
เอาเลยครับ
เอาเลย
นั่ง เฮ้ยพอจังหวะไม่ได้เพราะอย่างนี้พอเปลี่ยนท่ามันนั่นเก่งมาก คอย ดุลด้วยนะ
ใช่ใช่
ดุลด้วยนะคอย เก่งมาก
อืมอืมอืม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันพยายามสุ่มดูเพราะว่าไอเนี้ยคือนิสัยก่อนหน้าที่ผมจะมาคือมาลองสุ่มดูว่าอย่างเงี้ยแล้วมันเร่งได้ไหมนั่งนี้
ครับ
นั่งลง เก่งมาก good boy เปล่า stay ยกมือได้เหรอ
แคนได้
อ่ะแฮนหน่อยขอมือเก่งข้างนั้นได้ไหม
ได้ค่ะต้องชี้ต้องชี้
ข้างนั้นเอาข้างนั้นไม่เอาข้างโน้น
ต้องชี้
ข้างโน้นไม่
ชี้
ข้างโน้นเออเก่ง เคยฉกไหม
เคยแต่ตลอด
เราทำไม่ได้ค่ะ
ไม่แต่ว่าเคยลองที่จะทำถูกไหมแต่มันไม่ได้ผลถูก
เคย
พยายาม
ปะ
ตอนแรกๆเลยอะที่ว่าก็นั่งดู
อ๋อเหมือนกับดูเยอะแล้วก็ลองเอาวิธีไหนมันทำได้บ้างใช่ไหมก็คือเคยลองแต่อาจจะไม่สำเร็จถูกไหม
ลองหน่อย ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่ผมถามอย่างเงี้ยเพราะเมื่อกี้ผมจะจับข้างสี่ข้างเขากลัวมือผมเลยต้องถามก่อนว่ามันเป็นด้วยตัวมันเองหรือว่ามันเป็นจากการที่เราลองพอมันกลัวมืออย่างเงี้ยครับมันก็เลยเริ่มมั่นใจแล้วว่าเวลาที่เราจะกอดอะไรมันอ่ะมันจะระแวง
เออ อืม เออ เออ
จะไม่มีสิทธิ์กับเราเราต้องพูดอย่างนี้เนาะคือออกมาเราจะต้องสอนให้เขาแบบเนี้ยอย่างที่ผมทำผมอาจจะไม่แสดงละครให้เจ้าของเห็นก่อนว่าผมเป็นคนรักหมาขนาดไหนนึกไปว่าแบบ ไม่ทำผมอาจจะทำตัวเฉยๆเพื่อเช็คก่อนว่าทัศนคติของเขาเวลาคนแปลกหน้าเขามีอาการอะไรบ้างที่เราเจอกันคือเขาจะดมดมดุนดุนถูกไหมครับแล้วพอผมผลักเขาออกเบาๆหรือผมเดินหนีเนี่ยมันงับ
อืม
ที่ผมบอกเพราะฉะนั้นคือเราจะรู้แล้วว่าเขาเป็นหมาที่เข้าใจว่าไอเรือนตรงเนี้ยเป็นถิ่นของเขานั่นคือเขาอยากจะเช็คว่า ranking ผมอะที่มาใหม่อะเขาต้องอยู่ในตำแหน่งไหนคือผมจะกลัวเขาไหมหรือเขาต้องกลัวผมไหม
อืม
อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองพอเริ่มทดสอบด้วยการกิน food dive มี โดนผม หลอกผมเรียก rule training นะเวลาที่เราได้ยินคำศัพท์ของการฝึกสุนัขครับเราจะได้ยินคำศัพท์สวยหรูอยู่ไม่กี่คำ reward training Positive training negative training
อืม อืม
แล้วก็ progressive training แต่ว่าไม่ค่อยได้ยิน แต่สำหรับตอนเนี้ยผมใช้ lure training lure คือการหลอกลวงล่อลวง ฝึกหลอกลวงล่อลวง เพราะฉะนั้นคือถ้าเราหลอกลวงได้และเราหลอกลวงเขาเป็น mindset หรือวิธีคิดครับ ภาพจำของผมคือทำตามและได้กินอ่ะแล้วตอนนี้ก็เห็นว่าน้องหมาก็ยังโอเคนะครับ แต่คราวนี้เจ้าของต้อง lure training ให้เป็น ไอ แต่ละอย่างที่ได้เห็นนะครับ หรือที่ผมจะสอนเนี่ย มันเป็นเฉพาะโจทย์ตัวนี้นะ ถ้าตัวเนี้ยมันบิดออกจากเนี้ย หรือโจทย์ออกจากเนี้ย อาจจะต้องเดิน leader walk แต่ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าอาจจะยังไม่มีความจำเป็น เพราะว่าผมเห็นมือของคุณเจ้าของอะไม่ได้หนักหนาสากรรจ์มาก แววตาน้องหมาแย่มาก ตาหลี YI 2เจ้าของโดนแกล้งตลอดเวลาเขาว่าแกล้งตลอดเวลาคือตอนที่ปล่อยเข้ามาครับ ผมสังเกต คุณลีนกับคุณอัพอะ ไม่ได้โดนมันอะวิ่งเข้าไปแบบ ไม่มีเลยถูกปะโดนปะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเลย แต่อันนี้นะ ผมรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่หมาเกเรนะ แต่เป็นหมาที่ไม่รู้ว่าการกระทำอะไรควรจะใช้ควรจะทำหรือไม่ควรกระทำมันไม่รู้ว่าเนี่ยมันเหยียบตีนผมเนี่ย
ใช่ค่ะชอบมาบางที
มีเรียกอ่านพูดต่อมาเลย
มาข่มอย่างเงี้ย
ได้
ที่บอกว่าแบบชอบมาเลยนะคะนอนเกยเท้าเอาเท้ามาวางอย่างเงี้ย
เก่งมาก ครับ
เออ
ก็คือเราลองกันหลายวิธีการแล้ว
ใช่ใช่
แล้วมันไม่ตอบโจทย์สักทีทางเหมือนกันไหมเราคุยกันไหมป้าทำแบบนี้ม้าทำแบบนี้ ที่ผมทำให้ดูตอนแรกครับ อันนั้นนะคือการฝึกเบื้องต้น
ฮะ
การฝึกของผมเนี่ยคือการกำหนดจังหวะเนาะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครึ่งหลังอ่ะคือการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตก็คือที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือไอ้ที่เราไม่ได้ถือขนมเนี่ยแหละ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการเรียกชื่อก่อนโดนตัว ก่อนเปิดเข้ามาเนี่ยให้เรียกมิลเลียน ทุกครั้ง เพื่อให้มันรู้สึกว่ามันโดน obey ไปหนึ่งครั้ง ถ้ามันยอมแตะตัวเราแสดงว่ามันยอมรับคนที่เรียกชื่อไปแล้ว แล้วจังหวะพัวพันที่ผมบอกครับ10 นาทีตรงนั้นนะมันจะกลายเป็นว่าคนที่เรียกชื่อคือ win ไป เดี๋ยวเราเบรกก่อนเนาะใจเย็นๆนะ ให้มันตั้งสติก่อนว่าเดี๋ยวเข้ามาเนี่ยมันจะมีภาพจำใหม่ตายละ เห็นแล้วน่าสงสาร กังวลขนาดไหนเนี่ยหมายถึงว่าเราเครียดขนาดไหน
ก็ไม่ได้มากนะคะ
ก็ไม่ได้เชิงเครียดแต่แค่
แต่แค่
อยากให้มันดีกว่านี้
ดีดีหน่อย
เขาก็จะมีการนั่งลงของเขาเอง
แสดงว่าจริงๆอยากจะให้เขาโดน leader walk ถูกไหม อ่ะผมมีของให้ที่สายครับครับขอบคุณครับแต่ว่า
นิด ขอบคุณค่ะนิดนิด
leader walk ก็อยากโดนอ่ะอันนี้ผมพูดก่อนนะในประเมินจากสถานการณ์ผมอะผมว่า leader walk สำหรับตัวนี้ไม่เป็นจำเป็น แต่ถ้าเจ้าของ need เราจะสอนอ้าวใครจบ BTC อะ
อ๋อผมคุณพ่อ
รุ่นอะไรครับเนี่ย
151พ่อ119
อ๋อเหรอผม145
เอาพี่กันพี่สิครับเอา
เออผมก็งงผมก็เอ๊ะมัน
เออ
คุ้นๆอ๋ออ่ะฮะไม่เป็นไรช่างมันไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวทีละเรื่องเอา
ครับ
เอา
เรื่องใช้ชีวิตก่อนเพราะว่าจริงๆถ้ามันใช้ชีวิตนะครับ
ใช้ชีวิตก่อนค่ะ
แล้วเราใช้ food ได้หรือขนมได้ครับ มันจะดีกว่า ให้มันรู้สึกว่าถ้ามันเกินกว่านี้เราจะไม่ยอมแล้วภาพจำมันมีครับว่าอยู่กับผมมีโอกาสได้ขนมเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือภาพจำตัวเนี้ยมันควรจะเกิดขึ้นกับคุณเจ้าของพูดเปี้ยกับเพื่อนมากกว่า
ว่าคนแปลกหน้า ใช่
มันคือ dominant ครับ dominant คือความผู้นำสูงเพราะฉะนั้นคือมันแค่เช็คดูว่าคนแปลกหน้ามาดีหรือร้ายมีอะไรให้กินแล้วอ่ะใครก็ได้เรียกชื่อมันหน่อย
มิเลียน มิเลียน
มันเดินมาปุ๊บให้ขนมมันหนึ่งชิ้น
มิเลียน
ถ้ามันเดินไปถึงนะ
มิเลียน
ให้มันคิด ให้มันคิดให้มันคิด
มิเลียน
อันนี้อย่าให้ไม่เอา ลองยื่นมือมาครับแล้วลองให้มันนั่งดู เก่งมาก
เก่งมาก
แล้วให้ใช่สิ้นเสียงเขาว่าเก่งมากเราค่อยให้ครับ เก็บมาคิดอะไรกับฉันนะฉันไม่มีอ่ะเก่งมากอ่ะชมก็ได้อ่ะแต่ฉันไม่มีหนม
เรียน
เอา
เก่งมาก
ใช่ ถ้าสมมติว่าเขานั่งอยู่เฉยๆครับแล้วมีการ standby เกิดขึ้นเราก็จะให้นะเราก็จะให้สมมติมันนั่งเฉยๆสัก 4-5 วิก็ชมมันทีนึงเก่งมาก เงี้ยชม
เก่งมาก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เวลามันทำอย่างนี้ใช่ไหมครับพยายามไม่มองมันแกล้งมองเพดานแกล้งมองอะไรก็ได้ครับแล้วนับในใจสัก4 วิ 5 วิหันมามันยังนั่งอยู่ชมมันเก่งมากเราจะดึง concentrate กับโฟกัสมัน
เก่งมาก
ใช่แล้วให้เลยให้มันเข้าใจก่อนว่าเข้ามาห้องนี้ให้อยู่นิ่งๆแล้วเวลาที่มันเลือกที่จะอยู่นิ่งๆเองครับมันจะไม่งับมือ
เก่งมาก
คือเวลาที่เขาโดดขึ้นมาใช่ไหมครับเราพยายามอย่าเอาขนมล่อ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจำว่ากระโดดขึ้นมาเรา
ได้ขนมใช่ไหม
จะใช้ขนมใช่
ครับ
เราต้องการให้มันคิดขาดหรือว่านั่งเฉยๆต่างหากถึงได้ขนม
อืม
คราวนี้เราลองนะผมขออนุญาตนะ
ครับ
คุณลีนลองแกล้งนะครับแกล้งลุกจากที่ตรงเนี้ยไปที่เคาน์เตอร์บาร์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่เคาน์เตอร์บาร์สัก 2-3 วิแล้วเดินกลับมาที่เดิมดูว่าน้องหมาคิดตามทันแล้วนั่งไหม แกล้งจับ 2-3 วิครับแล้วเดินกลับมาที่เดิม คิดตามทันไหม ให้เขาคิดนะเสียเวลาคิดนิดนึง
เฮ้ยเด็ก
ใจเย็นใจเย็นต้องสั่งมิเลียนนั่งดูครับ
ไม่ได้นั่ง
เรียนนั่ง
เก่งมาก ให้ขนมใช่ จริงๆรูปตัวก่อนได้นะคราวนี้เวลาที่เขาชนคุณหลานนะครับแล้วเราเหมือนกับว่าเราอันเนี้ยสั่งเขานั่งสั่งเขานั่ง
นั่ง
ใช่เวลาเขาเดินไปใกล้ๆคุณหลานนะครับผมอยากจะให้ชมทันทีในเมื่อถ้าเขายังไม่ได้ทำให้คุณหลานตกใจให้มันรู้สึกว่าทุกครั้งที่เจอคุณหลานเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีนะ นั่งลง คอยถ้าเราไปวิ่งห้ามนะแล้วก็ชมเก่งมากใช่แล้วก็ถือขนมก้นเลยสมมติอยู่แค่คุณหลานนะครับแล้วมันไม่ชนคุณหลานอ่ะ
เก่งมาก
พี่ถือประคองก่อน
มันจะได้เว้น space เป็นจริงๆมันเหมือนชวนเล่นนะแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันต้องทำแบบไหนมันถึงจะได้อะไรหลานเข้ามาเนี่ยครับถ้าสมมติว่ามิเลียนเห็นเรารู้สึกมิเลียนเห็นแล้วอ่ะและมิเลียนไม่ได้วิ่งเข้าไปชนชมเลยมิเลียนเก่งมากแล้วยื่นขนมมันจะเข้าใจว่าทุกครั้งที่คุณหลานมาจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ถ้าเราคอยห้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในจังหวะที่ค่อมจังหวะค่อมแบบตะกี้มันจะเข้าใจว่าต้องชนคุณหลานก่อน
อืม
แล้วมันจะมีเรื่องสนุกเกิดขึ้นคือเราก็ตกใจเดี๋ยวหลานหัวแตกเดี๋ยวหลานชนเดี๋ยวโดนงับปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันต้องชนคุณหลานเพื่อให้มันมีภาพบันเทิงอะครับโอ้ยแก่งอมแล้วนี่ ขนขาวทั้งตัวแล้วเขาดูสุภาพดีเนาะ
แจ็คสุภาพมาก จนน่าสงสาร
เหมือนฉันต้องการแสงแดดตักแดดสักหน่อยอยู่ตรงพัดลมแล้วสั่งมันแล้วไม่ต้องห้ามสั่งนั่งนะรอมันนั่งรอมันคิดเอง ชม
เก่งมาก
โอเค ช้าๆให้มันอยู่ซ้ายเนี่ยมันล็อกมาขวาเลยเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีก็ได้อ่ะสมมติต้องทำใช่ปะปึ๊บ ผมเดินสมมติคุณเดินอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยคุณเดินพยายามให้มันอยู่ซ้าย แล้วยกขึ้นนิดนึง เก่งมาก แล้วเวลาขากลับครับให้มันอยู่ซ้ายตลอดให้มันชินกับการอยู่ซ้าย พอเราไปไหนอ่ะพอมันชินเข้าล็อกครับต่อแล้วไม่มีขนมอ่ะมันจะเข้าซ้ายเพื่อคาดหวังว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เคชม
เก่งมาก
แล้วค่อยเริ่มไปตรงพัดลมนะครับ เดินรอน้องหมาด้วยจี ให้มันนั่งเองเก่งมาก
เก่งมาก
ตรงนี้หยุดหยุดหนึ่งอันรอ
เก่งมาก
ใช่ตำแหน่งต้องคม ใช่พยายามประคองให้อยู่ซ้ายมือตลอดเวลานะครับช้าๆได้ไม่ต้องรีบ ถูก
เก่งมาก
เครียดอ่ะผมรู้เลยว่ามันเครียดนะไม่สแนปตับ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 อ่ะ
เออ
เห็นปะ
อืม
มันคืออาการเครียด เหมือนกับว่าทำไมมันต้องทำตาม
อืม
ผมรู้สึกอย่างนั้นแล้วนะ แล้วก็มาทำอย่างนี้ครับพยายามอย่าไปคุยกับมัน ไม่งั้นอ่ะมันจะทำบ่อยดูดิรัวๆเลย
ใช่
เหมือนเล่นเกมไอ้เนี่ยฟันจระเข้กับลูกสาวเลยจิ้มแล้ว
เออ แล้วที่เราจะ
จะโดนงับไหมอ่ะ
เล่นงับ
ปล่อยมันคิดปล่อยมันคิด เวลามันเครียดมันเป็นนะ เก่งมาก
เก่งมาก
เวลามันเครียดมันเป็นเลย เฮ้ยเป็นจริงๆ
ใช่เวลาแบบขัดใจมันหรืออะไรเงี้ยผมสังเกตมันจะเป็น
มันเป็นจริงๆมันเป็นจริงคุณเรียนเหลือกี่อัน
สองค่ะ
โอเคเอาเลยครับ เดี๋ยวเรามานั่งนะ
เก่งมาก
ชมให้ โอเค แล้วให้มันคิดให้เยอะที่สุด ระหว่างเดินนะถ้าอยู่ๆมีอาการเกาตัวเลียเท้าเลียเพศคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกแสดงว่าเรามาถูกจังหวะ พยายามให้ประคองซ้ายไว้นะให้มันชินกับการเข้าซ้าย ใช่ให้มันคิดเยอะๆนะครับ รอมันนั่งเอง โอเคชม
เก่งมาก
ใช่วิต่อวินะไม่ได้ลืมประคอง เนี่ย แต่ตามันเปลี่ยนแล้วนะตามันใสใช่อีกสักทีมันกี่เม็ดเลยกี่เม็ด
เก่งมาก
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่าเลยไปทีไรนะได้ละ
เก่งมาก
เยี่ยมปลอดภัยตัวนี้ไม่ได้เกิดจากที่มันรู้สึกกับผมนะมันรู้สึกว่าเจ้าของอะสามารถ control มันได้ คือ control สถานการณ์และไม่มีการ accept หรือยอมรับเทคนิคการอุ้มเราจะอย่างนี้นะครับเรียกชื่อเขาปุ๊บคว้าขึ้นมานั่งท่าเดิมนะจับงี้อุ้มนับ5 1 2 3 4 5ถ้าครบ5เขาไม่ดิ้นไม่มีอาการดิ้นหรือต่อต้าน วางเก่งมากหยิบขนมให้มันหนึ่งชิ้นเรียกชื่อเขาเลย
เอเลี่ยน
เราอุ้มเลยเรียกชื่อปุ๊บคว้าเลยอุ้มเลยมันอาจจะงงๆช่างมันนับ5ถ้ามันไม่ดิ้น
มัน อืม 2 3 4
วางเขาลงแล้วชมเก่งมาก
5 เก่งมาก
อันเนี้ย เห็นไหมเริ่มได้กระสายแล้ว ใช่ คนนี้เดินรอบโต๊ะเลย เดินเลยรอบโต๊ะ ไปเลยค่อยๆช้าๆช้าๆถ้ามันเคยเกลียดสายก็ไปช้าๆพอไปถึงตรงขนมอ่ะ แล้วก็ให้แล้วก็หยิบให้มันหนึ่งชิ้น
ไม่อยู่ซ้ายมือไป
ใช่ได้แล้ว เห็นไหมเริ่มรู้เยอะด้วยนั่งรอ standby
รู้เยอะเลย รู้เลยได้ยินเสียง
แล้วตอนนี้คุณอัพอยากจะให้มุมไหนแล้วแต่คุณอัพเลยครับเดินไปที่กี่ก้าวแล้วอยากให้ก็เอาเลยพยายามให้ก่อนที่มันจะวุ่นวายนะนักได้ทำได้หนึ่งอย่างถ้า eye contact มันอยู่ที่เรา มันจะไม่ไปยุ่งกับกัดสายเหมือนตอนแรกอย่ามัวเสียเวลาไปทะเลาะกับมันนะครับสอนมันดีกว่าทะเลาะแล้วเราประสาทจะกิน
ใช่แล้วก็หงุดหงิดเองด้วย
เดินรอบครบรอบให้ทีนึงพอรอบครบรอบเพราะว่าเราอยากให้ passion มันค้างเอาไว้ ครบรอบให้ทีเอาอีกนะ ก็ยังไงก็ทำเองได้แล้วหมาจะเก่ง
ครับ นี่
เพราะว่าถ้ามุดทำนานไปกว่านี้บางทีมันไม่สนใจขนมปุ๊บมันมากลับมาสนใจที่ปลอกคออ่ะถ้าว่ากราฟมันจะลงมันจะเฟลแล้วหยุด เก่งมากแล้วปลดออกเลยครับปลด พอใช้เสร็จปุ๊บเอาออกเลยถูก
อืม
พอดีกว่าตอนชั่วโมงแรกๆที่เจอกัน เนี่ยเด็กนี้ยังไง ตาเธอเจ้าเล่ห์น้อยลงหน่อยนึงว่ะแต่หูไม่ได้ว่ะลูกทำไมพ่อเธอฝึกต่อแต่หางได้ หางไม่อยู่กลางหลังแล้วเธอมาอยู่ที่ก้นถดมาอยู่ที่ก้นแล้วครับ
อืม
ถ้า confident มากๆหางมันอยู่ที่กลางหลังเห็นปะแต่สิ่งที่ผมอยากได้คือคลายตัวไปเลยคลายตัวแสดงว่ามันรู้สึก balance เนี่ยเห็นหางไหมฝึกเรื่อยๆถ้ามาถูกทางเราจะเห็นหางมันออกมาอ่ะจุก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  ไม่ได้เลยนะทำเสียงสูงปุ๊บเองจะเล่นอะไรหมดแล้วอย่าเก่งเกินเดี๋ยวชิบะขายดีอีก
เออ